สะอาดเรียบร้อยครบ3 เดือนจะมีป้ายเชิดชูเกียรติและพิซซ่าเป็นรางวัล
จัดให้มีของเล่นมากขึ้นในงานแสดงประจำปี ไม่แน่นะครับสำหรับบางคน อยากจะบอกรักใครสักคน
ส่งเสริมให้มีกิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องและเพื่อน
จัดกิจกรรมทัศนศึกษาปีละ2 ครั้ง
จัดให้มีโครงการ Overwatch ที่ให้น้องๆเก็บขยะแล้วก็มาแลกกับน้ำโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อน้ำ
จัดให้มีการเต้นแอโรบิกในเวลาเข้าแถวตอนเช้าอาทิตย์ละ1 ครั้ง
รณรงค์บริจาคของเหลือใช้ที่หน้าห้องอภิบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหา
จัดการแข่งขันเล่นเกมออนไลน์
ถ้าติดต่อกันครบ3 เดือน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรรัตน์พรธัญประสิทธิ์ ชื่อเล่นโยนกค่ะ เป็นผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลข1ค่ะ นโยบายของหนูมี 1. มีการจัดการประกวดห้องเรียนน่าอยู่ โดยเกณฑ์การคัดเลือกคือ ห้องเรียนสวยงาม และสะอาดเรียบร้อย ทุกๆเดือน ห้องไหนที่ครบ 3 เดือนแล้วจะมีป้ายเชิดชูเกียรติ และพิซซ่าเป็นของรางวัลค่ะ 2. มีการประกวดดาวเดือนของโรงเรียน โดยเกณฑ์การคัดเลือกคือ เรียนดี หน้าตาดี บุคลิกดี ในแต่ละระดับชั้น โดยจะให้เพื่อนๆในแต่ละระดับชั้นเป็นคนโหวตกันเองค่ะ 3. ส่งเสริมด้านกิจกรรมของเพื่อนๆ โดยจะมีการแข่งขันด้านต่างๆ เช่น ประกวดร้องเพลง ประกวดทำอาหาร ข้อ 4 เพื่อเป็นความภาคภูมิใจในมงฟอร์ตของเรา จะมีการประกวดวาดรูปสัญลักษณ์การ์ตูนของมงฟอร์ต ภาพใดที่ได้ชนะเลิศระดับหนึ่ง เราจะนำมาทำเป็นสติกเกอร์และแจกกับทุกๆคนค่ะ หวังว่านโยบายของหนูจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ มงฟอร์ตจะยิ่งใหญ่ อนาคตจะสดใสโปรดไว้ใจเบอร์1ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐนนท์ ลือวิทูลเวชกิจ ชื่อเล่นชื่อเจ๋ง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 เป็นผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลข2นโยบายของผมมีดังนี้ครับ 1. จัดตลาดนัดมือ 2 MCP เดือนละ 2 ครั้ง 2. จัดกิจกรรมมงฟอร์ต Got Talent Season 5 3. จัดให้มีการแข่งขันด้านวิชาการ ดนตรี และกีฬา ในวันสำคัญต่างๆ 4. จัดให้มีกิจกรรม Big Cleaning Day 5. จัดให้มีของเล่นมากขึ้นในงานการแสดงประจำปี และ 6. จัดให้มีการประกวดการแต่งกายตามเทศกาลต่างๆ รักเบอร์1ชอบเบอร์3เลือกหมายเลข2นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคณะเนตรวิธี อยู่ชั้นป .6/3 ชื่อเล่นชื่อโทนี่ครับ ผมเป็นผู้สมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์ 3 นโยบายการทำงานผมมีดังนี้ครับ 1. จัดให้มีการทำ Big Cleaning Day เดือนละครั้ง 2. จัดให้มีการทำความสะอาดแอร์ในห้องเรียน อย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง 3. รณรงค์การใช้ห้องน้ำและช่วยกันรักษาความสะอาด 4. จัดให้มีการสำรวจรายการอาหาร เพื่อให้ตรงกับความต้องการของนักเรียน และเพื่อลดปริมาณเศษอาหารที่เหลือทิ้ง 5. จัดลานกิจกรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมความสามารถพิเศษทางด้านกีฬา 6. จัดให้มีกล่องส่งข้อความเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียน 7. เพิ่มถังขยะเพื่อแยกประเภทขยะให้ทั่วถึงทั้งโรงเรียน และ 8. การ บริหารและจัดระเบียบสิ่งของในธนาคารความดี เพื่อของที่สูญหายจะได้กลับคืนสู่เจ้าของ ผมผู้สมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์ 3 ทำดีไม่ต้องรอ อย่าท้อเมื่อเจอปัญหา ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณภัทรเจริญศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่6/4 ผู้สมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนหมายเลข 4 นโยบายของผมมีดังนี้ 1. ส่งเสริมให้มีกิจกรรม สานสัมพันธ์ระหว่างพี่ๆน้องๆและเพื่อน โดยให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งทางด้านการเรียนและกีฬา 2. ส่งเสริมให้มีกิจกรรมและชมรมต่างๆ ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียนให้มากยิ่งขึ้น เพื่อให้พี่ๆน้องๆ ได้พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ และเปิดเวทีให้แสดงอย่างสร้างสรรค์ 3. ส่งเสริมให้มีกิจกรรมทัศนศึกษาและค่ายต่างๆ โดยจัดให้มีทัศนศึกษาทั้งในและต่างประเทศ ตามความสนใจของนักเรียน 4. รณรงค์ให้รักษาความสะอาดในโรงเรียน โดยกินให้เป็นที่ทิ้งให้ลงถังขยะ เพื่อให้โรงเรียนของเราน่าอยู่และสะอาด 5. รณรงค์ให้โรงเรียนมีพื้นที่สีเขียวร่มรื่นน่าอยู่ โดยทุกคนจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และมีแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ใครหล่อใครรวยใครสวยใครเก่งโปรดเลือกเบอร์4นะครับครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกันตพัฒน์อนันตะเหลืองเลิศ ชื่อเล่นชื่อภูมิครับ เป็นผู้รับเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์ 5 ครับ นโยบายของผมมีดังนี้ 1. เพิ่มรายการอาหารในโรงเรียนให้หลากหลายและครบ 5 หมู่ 2. ให้มีกิจกรรม Big Cleaning Day 3 เดือน 1 ครั้ง 4. ให้ เด็กๆจัดบอร์ดความรู้ในห้องเรียนด้วยตัวของเด็กๆเอง 5. เพิ่มการแข่งขันทางด้านดนตรีกีฬา 6. จัดให้มีการแข่งขันด้านวิชาการภายในตัวโรงเรียน 7. ให้มีการนัด MCP 1 เดือน 2 ครั้ง 8. จัดทัศนศึกษาเทอมละ 2 ครั้ง 9. สร้างโครงการพี่สอนน้องในช่วงเย็น เลือกผู้นำที่ดีต้องดูที่การกระทำ เป็นมิตรที่ดี และมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น เลือกเบอร์ 5 นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกรสุวรรณตรายครับผม อยู่ชั้นป .6/6 ครับผม เป็นผู้สมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์ 6 ครับผม นโยบายของผมมีดังนี้นะครับ 1. จัดให้มีการดูสารคดีการ์ตูนหรือความรู้ต่างๆ ที่ห้องประชุมทุกๆ ตอนเที่ยงของวันพุธ 2. จัดให้มีธนาคารรับฝากเงินออมสำหรับน้องๆ ทุกอาทิตย์ 3. จะได้มีโครงการ Overwatch โครงการที่จะให้น้องๆ เก็บขยะทำความสะอาดโรงเรียนและนำขยะมาแลกกับน้ำครับผม โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อน้ำ 4. จัดให้มีการกิจกรรมแข่งขัน ด้านเทคโนโลยีวิชาการ โดยเช่น การแข่งพิมพ์ไว หรือการตอบคำถามผ่านสื่อเทคโนโลยี 5. จัดให้มีแข่งขันร้องเพลงไทยและอังกฤษ 6. จัดให้มีกิจกรรมกัดนัด MCP เดือนละ 2 ครั้ง และ 7. จัดกิจกรรม My Classroom ที่จะแข่งขันว่าห้องใดสะอาดและเรียบร้อยที่สุด ใครใครสวยใครหล่อ ใครรักเบอร์ 6 เบอร์ 6 สู้ตายไม่มีวันท้อขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินภัทรก้าวสมบัติ ชื่อเล่นชื่อแพนด้า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/7 เป็นผู้ลงสมัครประธานนักเรียนหมายเลข 7 นโยบายการทำงานของหนูมีดังนี้ค่ะ 1. จัดให้มีตลาดนัด MCP ทุกวันศุกร์ที่ 2 และ 4 ของเดือน 2. จัดให้มีกิจกรรม Big Cleaning Day 3. จัดให้มีโครงการพี่รักน้องพี่สอนน้อง โดยให้พี่ๆช่วยสอนการบ้านน้อง 4. จัดให้มีโครงการรักสุขภาพ โดยให้เต้นแอโรบิกที่เข้าแถวหน้าชั้นเรียนเวลาเช้าสัปดาห์ละ1ครั้ง และรณรงค์ให้รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ 5. จัดบทประชาสัมพันธ์การแข่งขันด้านดนตรีกีฬาและวิชาการ 6. จัดเวทีการแสดงความสามารถในด้านต่างๆ คติพจน์ประจำใจของหนูคือสร้างสรรค์ MCP เรียนดีคุณธรรมเด่น อย่าลืมเลือกหนูเบอร์ 7 นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปองพลเอี่ยมมาก ชื่อเล่นกีตาร์ครับ เป็นผู้สมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์ 8 ครับ นโยบายการทำงานของผมมีดังนี้ 1. จัดให้มีการนัด MCP อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง ทุกวันศุกร์ที่ 3 ของเดือน 2. จัดให้มีกิจกรรม Montfort Got Talent Season 5 ครับ 3. มีการเปิดเพลงทุกพักเที่ยง โดยการหย่อนชื่อเพลงที่หน้าห้องกิจการนักเรียนเพื่อผ่อนคลายครับ 4. รณรงค์ให้บริจาคของเหลือใช้ที่หน้าห้องอภิบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาครับ 5. ส่งเสริมให้ทุกคนออกกำลังกาย โดยจัดให้มีการแข่งขันกีฬาต่างๆ 1 เทอมต่อ 1 ครั้ง รวม 1 ปีการศึกษามี 2 เทอมได้แข่ง 2 ครั้งครับ 6. ส่งเสริมให้มีการแข่งขันด้านวิชาการและภาษาต่างประเทศ 7. รณรงค์ให้ทุกคนรักษาความสะอาดภายในโรงเรียนครับ เลือกเบอร์ 8 ทำได้จริงครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติกรชัยวิภาสาธร ชื่อเล่นไฮแอดครับ อายุ 11 ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/9ครับ ผมเป็นผู้สมัครประธานนักเรียนเบอร์ 9 ครับ นโยบายการทำงานของผมมีดังนี้ 1. จัดการแข่งขันเล่นเกมออนไลน์ เพื่อหาเงินสนับสนุนสร้างโรงอาหารให้กับโรงเรียนครับ 2. จัดการประกวดร้องเพลง The Voice Kids MC ครับ 3. จัดการประกวด Mr. and Mrs. MC ครับ 4. เชื่อมสายสัมพันธ์พี่ระหว่างพี่กับน้อง โดยการจัดให้มีโครงการพี่รหัสน้องรหัสครับ 5. จัดการแข่งขันทางด้านวิชาการ เช่น ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ครับ 6. จัดกิจกรรมยอดมนุษย์ฝึกหัด เพื่อให้เด็กรู้จักการใช้พลังงานครับ และข้อสุดท้ายเป็นตัวแทนประสานงาน โดยจัดกล่องรับฟังข้อเสนอแนะ จากผู้ปกครองถึงทางโรงเรียนครับ คติประจำใจของผมคือ Believe in God Believe in my heart ครับ ขอบคุณครับ